4วันเกิดชะตาแรงบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณ มาช้าแต่ถึงก่อน คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น นะครับ7วันเกิดไล่เหตุการณ์ดู นะครับแต่4วันเกิดชะตาแรงเกิดขึ้นบารมีปู่ คนเกิดวันแรกคนเกิดวันจันทร์คนเกิดวันจันทร์มาช้าแต่ถึงก่อน อำนาจบารมีวาสนาเมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนาท่านจะปราบประหารศัตรูปราบให้เหี้ยนเตียน ดวงชะตาท่านแรงแซงทางโค้งจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาเปิดสมหวังดังใจหมายพลิกชะตาชีวิตพลิกผันดวงชะตาจะทำอะไรแล้วจะต้องกล้าได้กล้าเสียแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้น นะครับกับโชคชะตาของท่านท่านควรที่จะต้องระแวดระวังกับปัญหาต่างๆเมื่อถึงเวลาท่านจะมีอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมายในวัยกลางคนชะตาชีวิตตกตำแหน่งความรักความรักจะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านประสบความสำเร็จ นะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นมาหนุนนำดวงชะตาตัวท่านแต่เมื่อถึงช่วงเวลาณช่วงหนึ่งจะไม่มีใครคอยช่วยเหลือสนับสนุนท่านเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องยืนหยัดด้วยตัวท่านเอง แก้ไขปัญหาชีวิตด้วยชะตาชีวิตของตัวท่านเองและทุกสิ่งทุกอย่างจะมาหนุนนำดวงชะตาดวงชะตามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งชะตาที่ดีคนเกิดวันจันทร์ ดวงชะตาท่านมาช้าก็จริงแต่ว่าก็จะถึงก่อนเขาเรียกว่าแซงทางโค้งก็ได้นะครับความสำเร็จความร่ำรวยเกิดขึ้นกับตัวท่าน มาดูคนเกิดวันต่อไปที่มีเกณฑ์ชะตามาช้าแต่ถึงก่อน ดวงชะตาคนเกิดวันพุธนะครับผมเราเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาเป็นการเสี่ยงทายดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับเราเปิดไพ่ดวงชะตาเปิดลูกโลกสำเร็จสมหวังดังใจหมายมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี นะครับความสำเร็จจะเกิดขึ้นในโชคชะตาเปิดไพ่ไพ่บ่งบอกถึงว่าดวงชะตาท่านมี2ด้าน ด้านซ้ายนะครับมีความคมด้านขวามีอำนาจบารมีวาสนานะครับเพราะฉะนั้นท่านจะต้องตัดสินใจเลือกข้างให้ถูกในโชคชะตาท่านถ้าเลือกผิดจะเกิดอะไรขึ้น นะครับผมดวงชะตาจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด นะครับน่ากลัวนะครับอยู่ในเกณฑ์โชคชะตานะครับผมเพราะฉะนั้นในวัยกลางคนท่านควรที่จะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง นะครับบารมีครูบาอาจารย์ปกปักคุ้มครองรักษาจะมีโชคลาภเข้ามาหนุนนำดวงชะตาเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องอยู่ในศีลธรรม นะครับดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมายจะมีโชคลาภเงินทองวาสนาเข้ามา ครับสิ่งต่างๆจะบังเกิดท่านจะได้เจอค้นพบเจออะไรบางอย่างไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไกลนะครับเจอเรื่องราวต่างๆที่อยู่ทางด้านเรื่องแดนไกลเข้ามาหนุนนำดวงชะตาครับอาจจะมีโชคลาภเกี่ยวกับเพศตรงข้ามที่มาจากแดนไกลมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ดวงชะตาเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จ นะครับผมถึงแม้ดวงชะตาจะมาช้าแต่ก็ถึงก่อนเป็นไปได้ โชคลาภเงินทองวาสนาเข้ามาอาจจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามาในช่วงชะตาชีวิต แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับผม นะครับควรอยู่ในศีลธรรมคอยปกปักคุ้มครองรักษานะครับครอบครัวของท่านให้ดีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดหนุนนำดวงชะตาตัวท่าน คนเกิดวันพุธชะตารับทรัพย์รวยโชค มาช้าก็จริงแต่ก็ถึงก่อนนะครับ มาดูเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นคนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์ตกตำแหน่งอะไรนะครับผมไพ่บ่งบอกได้เลยว่าท่านตกตำแหน่งประดิษฐ์ประดอยทางด้านเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินความรัก แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างค่อยๆเป็นค่อยไปจะได้สิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้นกันในดวงชะตาของท่าน นะครับดวงชะตาแบกภาระไว้หนักมาก นะครับหนักอึ๋งเป็นอย่างมาก นะครับเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าแบกภาระไว้หนักนะครับและดวงชะตาจะถึงก่อนได้อย่างไร นะครับผมดวงชะตาท่านแบกภาระไว้หนักนะครับท่านจะมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังนะครับแต่ยังไงนะครับอย่ามุ่งมั่นมุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวให้เดินอ้อมๆบ้าง นะครับอาจจะมีการชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมการใช้ทำอะไรแบบเทาๆนะครับผมทำอะไรแบบเทาๆเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านแต่จริงๆก็ไม่ควรแต่โลกนี้มันโหดร้ายท่านควรที่จะต้องระแวดระวังทำอะไรแบบเทาๆนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับโชคชะตาของท่าน นะครับมีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนานะครับผมทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวรู้สึกท้อแท้กับในช่วงเวลาบางช่วงชะตาของชีวิต นะครับผมรู้สึกความไม่สบายใจเกิดขึ้นในโชคชะตานะครับ The Moon เกิดขึ้น นะครับดวงชะตาต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนากับผู้คนเยอะแยะมากมายแต่ให้ทำยังไงล่ะ นะครับชะตาชีวิตเกิดมาเพื่อต่อสู้ นะครับถึงช้าแต่ถึงก่อน นะครับในโชคชะตานะครับดูแล้วเหมือนจะแพ้แต่ว่าจริงๆก็จะชนะ อำนาจบารมีวาสนาถ้าอยากได้ลูกชายจะได้ลูกชายสมหวังดังใจหมายถ้าอยากได้ลูกสาวจะได้ลูกสาวสมหวังดังใจหมายจะมีสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านรับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย ชะตาชีวิตนะครับเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังในโชคชะตา มาดูคนเกิดวันต่อไปคนเกิดวัน อาทิตย์ นะครับคนเกิดวันอาทิตย์มาช้าจริงนะครับผมแต่ถึงก่อน นะครับผมนะครับแต่คนเกิดวันเสาร์บอกได้เลยนะครับผมอำนาจบารมีวาสนาขึ้นอยู่กับตัวท่านคู่รักของท่านจะหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงเปิด นะครับมาดูคนเกิดวันอาทิตย์กัน คนเกิดวันอาทิตย์เปิดไพ่ออกมาเป็นอย่างไรบ้าง นะครับเปิดไพ่ขึ้นมานะครับผมเป็นไพ่7ถ้วยนะครับบ่งบอกถึงอำนาจบารมีวาสนาล้อมรอบตัวท่านอยู่นะครับในลักษณะดวงชะตาท่านเหมือนจะมาช้าแต่ว่าคู่ครองของท่านก็จะมาหนุนนำดวงชะตานะครับตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนาแซงทางโค้งขึ้นมาทันทีทันใดนะครับอำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่งไพ่ Judgment นะครับผมเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้านะครับผมเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว นะครับและทำยังไงได้ล่ะอดทนต่อไปนะครับมาช้าหน่อยนะแต่ถึงก่อน นะครับผมอำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่งเป็นไพ่ขี้เหนียวนะครับผมนะครับ ในหัวคิดแต่เงินนะครับในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินเอาไว้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างท่านเป็นคนหวง นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆนะครับรถบ้านครับผมหรือว่าดวงชะตาก็หวงทุกสิ่งทุกอย่างเลย นะครับผมหวงไว้ไม่ใช่เรื่องที่ผิด นะครับผมแต่ว่ามันเกิดการชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้น นะครับท่านทำถูกแล้วครับเพราะว่าในชะตาชีวิตท่านอาจจะเจอผู้คนที่มีในลักษณะการใช้เล่ห์เหลี่ยมชิงไหวชิงพริบกับตัวท่าน ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังกับบุคคลท่านนั้น นะครับแล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอาจจะทำให้ท่านเสียเงินก้อนใหญ่ก็ได้ นะครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมเสียเงินไปแล้วอย่าไปรู้สึกย่ำแย่กับมัน มันเป็นช่วงชะตาเพียงแค่สั้นๆท่านปล่อยทิ้งปล่อยวางไปกับเงินต่างๆที่เสียไปนะครับเกิดความรู้สึกก็ได้นะครับความรู้สึกที่ท่านรู้สึกย่ำแย่รู้สึกเสียไปโยนไปให้เขาไป นะครับผมนะครับกฎแห่งกรรมมีจริงนะครับใครทำกับท่านเดี๋ยวก็รู้เอง นะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในโชคชะตามาช้าแต่ถึงก่อน นะครับโดนมีดดาบรุมเร้ามีดดาบล้อมรอบเอาไว้นะครับผมทำอะไรไม่ถูก นะครับผมแต่เมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนานะครับผมอำนาจบารมีวาสนาจะมาเกิดขึ้นกับตัวท่าน รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายนะครับผมแต่ณเวลานี้อาจจะรู้สึกนะครับผมถ้าท่านตกชะตาที่รู้สึกย่ำแย่ณเวลานี้นะครับใจเย็นๆครับโยนมันทิ้งไป นะครับเดี๋ยวถึงเวลาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่นะครับมาช้าแต่ถึงก่อนนะครับ โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ